Mazda 2 1.3 S Leather ปี 2021 ค่ะ ตัวรองท็อปแต่ออปชั่นแน่นแน่นอนค่ะ ใครที่มองหาป้ายแดงอยู่นะคะ ให้มาดูคันนี้ก่อนเลยค่ะ สภาพเหมือนป้ายแดงนะคะ แถมยังประหยัดได้อีกหลายแสนเลยค่ะ
รถดีราคาเด่นเน้นบริการ Line @ณัฎฐาออโต้
สวัสดีค่ะ นิ้งจากณัฎฐาออโต้นะคะ รถดีราคาเด่นเน้นบริการต้องณัฎฐาออโต้ค่ะ วันนี้นิ้งอยู่กับเจ้า Mazda 2 1.3 S Leather ปี 2021 ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวรองท็อปแต่ออปชั่นแน่นแน่นอนค่ะ สีขาวๆนวลๆใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะ ออปชั่นจะเป็นยังไงนะคะ ภายในจะสวยแค่ไหนนะคะ ตามนิ้งมาชมกันเลยค่ะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์และไฟ daytime แบบ LED Signature Light นะคะ สภาพโคมไฟยังดูใสๆอยู่เลยนะคะ ตรงนี้นะคะจะมีแผลถลอกนิดนึงค่ะ แต่ว่าไม่ได้ลึกมากนะคะ ตรงนี้ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เดี๋ยวจัดการให้นะคะ มาต่อกันที่กระจังหน้ากันเลยค่ะ กระจังหน้าสี Piano Black นะคะ เป็นเอกลักษณ์ของสไตล์ Mazda ค่ะ ตัดด้วยคิ้วโครเมียมนะคะ จะได้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นไปเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะคันนี้มาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันไปเลยค่ะ เจ้า Mazda คันนี้นะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กสีดำค่ะ ล้อแม็กใสๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยหินกระเทาะสักนิดนึงเลยค่ะ รัดมาด้วยยาง 18565 R15 นะคะ กระจกมองข้างของเจ้า Mazda 2 คันนี้นะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวนะคะ มือจับประตูนะคะ สีเดียวกับตัวรถเช่นกันค่ะ และยังมาพร้อมกับระบบ Smart Keyless นะคะ สามารถล็อกและปลดล็อกได้จากตรงนี้ได้เลยค่ะ มาดูที่แผงข้างนะคะ แผงข้างคันนี้นะคะ มาพร้อมกับพลาสติกสีดำนะคะ ตัดด้วยหนังกลับสีดำค่ะ เดินด้วยด้ายสีขาวแบบนี้เลยนะคะ สภาพสะอาดสะอาดเลยค่ะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ มาต่อกันที่โครงสร้างนะคะ เม็ดอาร์คเดิมๆจากโรงงานค่ะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีทำสีกบทับแน่นอนค่ะ ประตูบานถัดไปค่ะ เช่นเดียวกันค่ะ แผงข้างสะอาดสะอาดนะคะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดข่วนค่ะ โครงสร้างเมคอัพเดิมๆจากโรงงานนะคะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีทำสีกบทับแน่นอนค่ะ มาต่อกันที่ด้านหลังกันเลยนะคะเจ้ามาด้า2คันนี้นะคะ เป็นแบบ 4 ประตูค่ะ เริ่มต้นกันด้วยไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายของเจ้าคันนี้นะคะ ดีไซน์โฉบเฉี่ยวสไตล์มาด้าค่ะ ใสๆเลยนะคะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีหินกระเทาะเลยค่ะ โลโก้มาด้านะคะ สติกเกอร์ Mazda 2ค่ะ มีสติกเกอร์ Skyactiv G นะคะ ยังอยู่ครบเลยค่ะ ระบบความปลอดภัยของเจ้าคันนี้นะคะ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังและกล้องมองหลังมาให้ครบค่ะ ด้านล่างนะคะ มาพร้อมกับสเกิร์ตสวยๆแบบนี้เลยค่ะ พร้อมกับปลายท่อโครเมียมนะคะ ห้องเก็บสัมภาระกว้างๆเลยค่ะสะอาดสะอาดเลยนะคะ มีแผ่นยางรองกันเปื้อนมาให้เรียบร้อยค่ะเจ้า Mazda 2ในปีนี้นะคะ จะได้เป็นชุดซ่อมยางนะคะ จะไม่ได้เป็นยางอะไหล่แล้วนะ โครงสร้างด้านหลังนะคะ เม็ดอาร์ครางน้ำนะคะ ยังอยู่ครบเลยนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ รับรองเลยนะคะ ว่าคันนี้ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนค่ะ และลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ขนของเยอะๆนะคะ เจ้า Mazda 2คันนี้นะคะ ยังสามารถพับเบาะลงไปเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเก็บของได้ด้วยค่ะ ฝาถังของเจ้า Mazda 2คันนี้นะคะ อยู่ฝั่งเดียวกับผู้โดยสารค่ะรองรับน้ำมันเบนซินนะคะนิ้งแนะนำว่าคันนี้นะคะ ให้เติมโซฮอล์95 เท่านั้นค่ะ ไปต่อกันที่ประตูบานถัดไปกันเลยนะคะ แผงข้างสะอาดสะอาดเลยค่ะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดเลยนะคะ โครงสร้างเม็ดอาร์คเดิมๆจากโรงงานค่ะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีทำสีกกทับแน่นอนค่ะ รับรองว่าคันนี้นะคะ เดิมสุดๆไปเลยค่ะ มาถึงประตูบานสุดท้ายแล้วนะคะ แผงข้างสะอาดสะอาดค่ะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดนะคะ โครงสร้างเม็ดอาร์คเดิมๆจากโรงงานค่ะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีทำสีกบทับค่ะ เราดูกันมารอบคันแล้วนะคะ เจ้า Mazda 2คันนี้นะคะ รับรองเลยว่าถูกใจทุกคนแน่นอน ถึงแม้จะมีแผลเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ไม่ต้องห่วงค่ะนิ้งจัดการให้แน่นอนค่ะเจ้า Mazda 2คันนี้นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 1,300 cc Skyactiv G นะคะ เครื่องยนต์เครื่องนี้นะคะ ประหยัดแน่นอนค่ะ ภายในห้องเครื่องสะอาดสะอาดเลยค่ะ ไม่มีรอยเยิ้มนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันเลยค่ะ มาต่อกันที่โครงสร้างนะคะ โครงสร้างเดิมๆจากโรงงานค่ะน็อตไม่มีไขไม่มีแกะนะคะ ไล่เรียงกันมาที่ซุ้มล้อด้านข้างนะคะน็อตไม่มีขยับเลยค่ะ คานด้านหน้าเดิมแน่นอนเลยค่ะ ฝากระโปรงนะคะ ยังมีสติกเกอร์มอกและโลโก้มาด้าอยู่ครบเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ภายในตัวรถกันเลยนะคะ ภายในของเจ้า Mazda 2 คันนี้นะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังสีเทาค่ะ ตัดด้วยหนังกลับสีดำนะคะ นี่ค่ะคาดด้วยลายสีขาวตรงนี้ดูสปอร์ตมากๆเลยค่ะ คอนโซลหน้าคันนี้นะคะสะอาดสะอาดเลยค่ะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ และยังตัดมาด้วยหนังตรงนี้นะคะ สีเทาเท่ๆไปเลยค่ะ หน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่นะคะ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ค่ะ มาต่อกันที่ด้านล่างนะคะ จะเป็นสวิตช์ควบคุมแอร์ค่ะ สามารถปรับแอร์ได้อย่างอิสระกันไปเลยนะคะ ถัดมานะคะจะมีที่เสียบ USB และ Power Outlet นะคะ ตรงนี้นะคะมีที่เสียบ SD card มาให้พร้อมค่ะ เกียร์นะคะเป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีดค่ะ สามารถปรับเป็น manual ได้ด้วยนะคะ ยังไม่พอค่ะ คันนี้นะคะ มาพร้อมกับโหมดสปอร์ตอีกด้วยค่ะ ด้านล่างนะคะ เป็นแผงควบคุมหน้าจอนะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงและเลือกเมนูตรงนี้ได้เลยค่ะ พวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ ด้านซ้ายนะคะ เป็นแผงควบคุมเครื่องเสียงค่ะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้จากตรงนี้เลยนะคะ ด้านขวาค่ะเป็นปุ่ม cruise control นะคะ สามารถควบคุมความเร็วได้จากตรงนี้เลยค่ะ และด้านบนคอนโซลหน้าของคนขับนะคะ จะมี Head Up Display มาให้ด้วยนะคะ มาต่อกันที่ด้านขวากันเลยนะคะ จะมีแผงควบคุมกระจกมองข้างค่ะ มีระบบ central lock นะคะ กระจกไฟฟ้าเป็นออโต้1บานนะคะ คือฝั่งคนขับค่ะ เบาะหลังของเจ้าคันนี้นะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังสีเทาสะอาดสะอาดเลยค่ะ มีระบบ ISOFIX มาให้ด้วยนะคะสำหรับติดตั้งคาร์ซีทค่ะ เจ้า Mazda 2 คันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่เพียงแค่ 56,714 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ Mazda 2 คันนี้นะคะ นิ้งบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคากันมากเลยค่ะ ใครที่มองหาป้ายแดงอยู่นะคะ ให้มาดูคันนี้ก่อนเลยค่ะ สภาพเหมือนป้ายแดงนะคะ แถมยังประหยัดได้อีกหลายแสนเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปสรุปราคาและโปรโมชั่นด้านล่างกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเจ้า Mazda 2 คันนี้นะคะ รถปีใหม่แต่ประหยัดไปเป็นแสนเลยค่ะ นี่นะคะ เปิดขายอยู่เพียงแค่ 499,000 บาทเท่านั้นค่ะ พร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ดอกเบี้ยถูกๆเลยค่ะ 2.99% ตลอดอายุสัญญากันไปเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อได้จากเบอร์โทรด้านล่างนี้เลยนะคะณัฎฐาออโต้เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่ส่งฟรีถึงหน้าบ้านกันไปเลยค่ะ วันนี้นะคะนิ้งลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.